สวัสดีครับจากbosmallนะครับผมก็วันนี้เรามาแพ็คของให้กับลูกค้านะครับก็ตอนนี้ก็เวลาประมาณ ตี 1:30แล้วนะครับผมก็ของก็เตรียมรถเตรียมส่งให้ลูกค้าพรุ่งนี้นะครับ ก็ตัวนี้อธิบายนิดนึงครับตัวนี้ก็เป็นตัวเครื่องทำน้ำเต้าหู้ 5,500นะครับผมก็ รุ่นยอดนิยมของเรานะครับ ก็อีกตัวหนึ่งนะครับผมตัวนี้เป็นตัว40 กิโลนะครับผม ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมเครื่องถึงเล็กถึงใหญ่กว่าไม่สำคัญนะครับน้ำออกมาเหมือนกันนะฮะแต่ตัวนี้วัสดุจะ เป็นสแตนเลสนะครับผมแข็งแรงครับสแตนเลสหนานะครับ ก็คุณภาพก็ สมรรถภาพก็ดีกว่านะครับผมตัวนี้นะครับ ก็ ภูมิใจนำเสนอครับ ครับก็มีอะไรก็โทรศัพท์โทรติดต่อได้นะครับผมก็เราบริการ 24 ชั่วโมงแล้วก็แอดมินของเรา มี ตอบแชท 24 ชั่วโมงนะครับผมก็ยกเว้นประมาณตี 3 ตี 4นะครับอาจจะตอบช้าหน่อยนะครับผมนะก็มีอะไรก็สอบถามกันได้ครับขอบคุณ
หยุดคลิป